จังหวัดกาญจนบุรีประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัด ผลักดันโรงเรียนกระดาษไทยสู่แลนด์มาร์คใหม่ พร้อมยกระดับมาตรฐานสินค้าชุมชน วันนี้ 18 ธันวาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา ที่ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นางสาววริษฐา สงวนเสริมศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดกาญจนบุรี กรอ.จังหวัดกาญจนบุรี ครั้งที่ 7/2568 ร่วมกับคณะอนุกรรมการกลุ่ม Cluster จังหวัดกาญจนบุรี ด้านเศรษฐกิจ โดยมี นางพรรณวิภา ปิยัมปุตระ นายสิทธิวี วรรณพฤกษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมการประชุม สำหรับการประชุมในครั้งนี้ได้มีการรายงานภาวะเศรษฐกิจของจังหวัดกาญจนบุรี ในภาพรวมด้านเศรษฐกิจการคลังจังหวัด ในเดือนพฤศจิกายน 2568 ซึ่งบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจจังหวัดมีสัญญาณขยายตัวจากเดือนเดียวกันของปีก่อน ผลจากเครื่องชี้เศรษฐกิจจังหวัดด้านอุปทานขยายตัวจากภาคเกษตรกรรม ภาคบริการและภาคอุตสาหกรรม และด้านอุปสงค์ขยายตัวจากการค้าชายแดนโดยเฉลี่ยไม่รวมก๊าซธรรมชาติ ส่วนด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจจังหวัดอัตราเงินเฟ้อลดลงแต่ปรับตัวดีขึ้น การจ้างงานหดตัวอย่างต่อเนื่องจากเดือนก่อนหน้าตามจำนวนผู้มีงานทำในจังหวัดช่วง 10 เดือนแรกของปี มีนักท่องเที่ยวรวมกว่า 12 ล้านคนเป็นอันดับ 3 ของประเทศ และทำรายได้รวมกว่า 31 ล้านบาทอยู่ในอันดับที่ 11 ของประเทศ โดยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติหลังจากจีน อินเดีย เกาหลี รัสเซีย และมาเลเซีย รวมไปถึงมีการรายงานภาวะการค้าชายแดนไทย เมียนมาของจังหวัดกาญจนบุรีประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 มีมูลค่ารวมทั้งสิ้นกว่า 5,082 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากเดือนที่ผ่านมามากกว่า 267 ล้านบาท และเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนลดลงกว่า 633 ล้านบาท การส่งออกมีมูลค่าการส่งออกรวม 790 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากเดือนที่ผ่านมา 388 ล้านบาท เป็นการส่งออกผ่านจุดผ่อนปรนทางการค้า ด่านพระเจดีย์ 3 องค์ ซึ่งสามารถนำเข้าส่งออกสินค้าได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน เพิ่มขึ้นกว่า 104 ล้านบาท ซึ่งในเดือนนี้การส่งออกเพิ่มขึ้นและการนำเข้ามีมูลค่าลดลง นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้ติดตามความคืบหน้า การดำเนินงานตามมติที่ประชุมคณะกรรมการกรอ.จังหวัดกาญจนบุรีในการขอความอนุเคราะห์กรมการค้าต่างประเทศ พิจารณาในการส่งเจ้าหน้าที่กรมการค้าต่างประเทศมาประจำจังหวัดกาญจนบุรี รวมไปถึงการดำเนินการตามแผนรองรับการบริหารจัดการพื้นที่เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์โรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรี ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่สู่พิพิธภัณฑ์และแหล่งท่องเที่ยวระดับสากล ซึ่งความคืบหน้าโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์โครงการกระดาษไทยกาญจนบุรี ที่เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ใจกลางเมืองขณะนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีได้บรรจุโครงการพัฒนาอนุรักษ์เป็นพิพิธภัณฑ์และปรับปรุงภูมิทัศน์รอบโครงการไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่น 2566 ถึง 2570 มุ่งหวังให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ที่ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่อย่างยั่งยืน พร้อมทั้งติดตามโครงการช่วยเหลือของผู้ประกอบการในการรับรองมาตรฐานสินค้า เพื่อการยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนในพื้นที่ ด้วยมาตรการสินค้าผ่านระบบ BDS จังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี นำงานวิจัยและทรัพย์สินทางปัญญากว่า 63 รายการ มาต่อยอดให้เกิดประโยชน์เชิงพาณิชย์ พร้อมสนับสนุนผู้ประกอบการท้องถิ่น ให้เข้าสู่มาตรฐานสินค้าผ่านระบบ Business Development Service เพื่อเป็นช่องทางให้กับผู้ประกอบการที่ต้องการรับรองมาตรฐานสินค้า ที่จะสามารถลดค่าใช้จ่ายเพื่อเข้าสู่การรับรองมาตรฐานให้มากขึ้น